สวัสดีค่ะ Welcome to Miss PARADEE Farm Channel นะคะ วันนี้เรามาพูดถึงไม้กลุ่ม สาม นะคะ ที่ธนาคารธกสรับขึ้นทะเบียน แล้วก็รับประเมินมูลค่าไม้นะคะ ไม้กลุ่ม สาม มีอะไรบ้าง รอติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่ธนาคารธกสรับขึ้นทะเบียนนะคะ ต้นไม้กลุ่ม สาม นี่ก็คือต้นไม้ที่มีอัตราการเจริญเติบโตปานกลาง รอบตัดฟันยาว มูลค่าของเนื้อไม้สูง อยากเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาปลูกป่า ปลูกไม้มีค่านะคะ แล้วก็มาเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ ร่วมกับธกสด้วยกันนะคะ ต้นไม้กลุ่มสามนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มีอัตราการเจริญเติบโต น้อยกว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะ โดยมีการเจริญเติบโตใกล้เคียงกับกลุ่มที่สอง แต่มูลค่าเนื้อไม้สูงกว่าไม้ในกลุ่มที่สองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้นไม้มีขนาดใหญ่ขึ้น มูลค่าของเนื้อไม้จะสูงขึ้นค่ะ สูงขึ้นอย่างมาก และเนื่องจากเนื้อไม้มีความสวยงาม แข็งแรงทนทานนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ สามารถใช้ในอุตสาหกรรมไม้แปรรูปก่อสร้าง และก็ทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงนะคะ ไม้กลุ่มสามก็มีแค่สามชื่อนะคะ ก็คือไม้สัก ไม้มะปิ่น ไม้มะตูมนะคะ ไม้กลุ่มสามที่เราประเมินมูลค่าต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตปานกลางรอบตัดฟันยาว มูลค่าเนื้อไม้สูง ก็เราจะประเมินตามอายุปี เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นรอบวง ปริมาตร ก็จะออกมาเป็นราคาประเมินมูลค่าต้นไม้นะคะ แต่ละต้น ในPARADEE FARMของเราก็ปลูกไว้ประมาณร้อยกว่าต้นค่ะ ต้นสักทอง ก็โตเร็วนะคะ ต้นสักทอง ก็ ประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วเราเอาแก้วมังกรมาปลูกร่วมด้วยนะคะ เอาให้มันขึ้นต้นไม้สักทองนะคะ อยากเชิญเพื่อนๆให้มาปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็มาเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ ของธกสร่วมกันกับเรานะคะ อยากเชิญเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ปลูกไม้มีค่าแล้วก็จะมีการประเมินราคามูลค่าไม้นะคะ ร่วมกับธนาคารธกสนี่ก็สักทองนะคะ สักทองเหมือนกันค่ะ ก็โตเร็วนะคะ นี่ก็สักทองนะคะ นี่ก็ต้นสักทองนะคะ อยากเชิญเพื่อนๆให้มาปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็มาเข้าร่วมโครงการดีๆ ธนาคารต้นไม้ที่ร่วมกับธกสนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาปลูกต้นไม้เยอะๆค่ะ เพื่อสร้างโลกสีเขียวของเรานะคะ สามนะคะ กลุ่มสามก็มีไม้สัก ไม้มะปิ่น ไม้มะตูมนะคะ ก็มีแค่สามชื่อเนี่ยค่ะ คือไม้กลุ่มสามที่มีอัตราการเจริญเติบโตปานกลาง รอบตัดฟันยาว มูลค่าของเนื้อไม้สูง อยากเชิญเพื่อนๆ มาปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ แล้วก็มาเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ที่เข้าร่วมกับธกสด้วยกันนะคะ อันนี้คือต้นไม้สักทองนะคะ ที่เราปลูกเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ บางต้นก็โตมากเลยค่ะ แล้วก็บางต้นก็ ยังเล็กอยู่เลยนะคะ การเจริญเติบโตก็ไม่เท่ากันนะคะ ไม้กลุ่มสามนะคะ ไม้กลุ่มสามก็คือต้นไม้ที่มีอัตราการเจริญเติบโตปานกลาง รอบตัดฟันยาว มูลค่าของเนื้อไม้สูงนะคะ อยากเชิญเพื่อนๆให้มาปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ ปลูกไม้มีค่าแล้วก็มาเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ ร่วมกับธกสนะคะ ด้วยกันนะคะ ไม้กลุ่มสามนะคะ คือต้นไม้กลุ่มนี้จะมีอัตราการเจริญเติบโต ช้ากว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะ โดยมีการเติบโตใกล้เคียงกับต้นไม้ กลุ่มที่สองนะคะ แต่มูลค่าเนื้อไม้จะสูงกว่าไม้กลุ่มที่สองนะคะ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งเลยนะคะ เมื่อต้นไม้ มีขนาดใหญ่ขึ้น มูลค่าของเนื้อไม้ก็จะสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจาก ในเนื้อไม้มีความสวยงาม แข็งแรง ทนทาน เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ สามารถใช้ในอุตสาหกรรมไม้แปรรูป การก่อสร้างได้ด้วย แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงนะคะ ไม้กลุ่มสามนี้ก็มีแค่สามชื่อนะคะ ก็คือ ไม้สัก ไม้มะปิ่น แล้วก็ไม้มะตูมนะคะ ที่PARADEE FARM เราก็ปลูกไม้สักก็ประมาณร้อยกว่าต้นนะคะ ก็บางต้นก็โตมากเลยค่ะ เส้นรอบวงก็น่าจะ ห้าสิบกว่าก็มี แต่บางต้นก็เล็ก ก็แล้วแต่ การเพาะปลูกนะคะ เพราะว่าต้นไม้บางต้นมันก็โตไม่เท่ากันนะคะ บางต้นก็โต เช่นต้นนี้ก็โตมากเลยค่ะ ต้นนี้โตแล้วก็ ข้างล่างต้นนะคะ เราปลูกแก้วมังกรนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็โตมาก แต่ว่าอีกต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้กันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ครั้งแรกที่ปลูกนะคะ ก็คือเอ่อเราขุดหลุมนะคะ ประมาณ ลึกประมาณยี่สิบเซนนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปลูกเลยนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะมาปลูกต้นไม้เยอะๆ แล้วก็ต้นไม้ของเราก็เอามาประเมินมูลค่านะคะ แล้วก็เข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้นะคะ ไม้กลุ่มสามที่เรากล่าวมานะคะ ก็มีแค่สามชื่อนะคะ ก็คือไม้สัก ไม้มะปิ่น และก็ไม้มะตูมนะคะ ต้นมะตูม ต้นมะปิ่น ต้นสักนะคะ ต้นไม้สามชื่อนี้ก็คือต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มสามที่มีอัตราการเจริญเติบโตปานกลาง รอบตัดฟันยาว แล้วก็มูลค่าของเนื้อไม้สูง นิยม เอ่อ มาแปรรูปนะคะ บางที เอ่อ ซื้อขายกันในประเทศด้วย แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ เราสามารถ เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ ไม้ทั้งสามชื่อนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย